I want the salad at the bottom though.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เว้าเดึกบ่ได้ค่ะ มันเดึกแล้ว โอ้เว้าเดึกบ่ได้ เว้าเสียงดังบ่ได้ มันเดึกแล้ว
Move.
หือ
Move the chicken. I want the salad. I don't want the chicken.
อืม ตอนแรกก็สิบ่กินข้าวนะพี่น้อง หิวบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อ ว่าพ่อใหญ่นี่ย้านข้อยขี้แตก อยู่เทิงเครื่องบินว่าซั่น เลยว่าเธอบ่ต้องกินดอกว่าซั่น เพิ่นเห็นข้อยขี้อั่น มื้อหนึ่งสิบรอบนะพี่น้อง ก็บ่ถึงสิบดอกประมาณสามรอบสี่รอบ ว่าข้อยกินไอ้ดีท็อกซ์ บัดทีนี้ เพิ่นก็หิวซั้นแหล้วบัดทีนี้ ว่าสิบ่กินบ่พากันกินว่าสิไปกินอยู่สนามบินเนาะ
I think you're gonna poop on the plane and kill everyone.
อืม You poop not me เบิ่งซ้อนข้อยเท่บ่ เว้าแรงบ่ได้เด้อพี่น้อง ก็ขออภัยเด้อค่ะ เดี๋ยวเราค่อยยับไปนี่เข้ามาก่อน หูฟังข้อยจักอยู่ไส เพื่อจะเอาหูฟังมาใส่ ภาพก็จะบ่เห็นหัวเด้อ ผมก็สิปึกซึกแหน่ แล้วสิอดเอาไปกินอยู่สนามบินอดบ่ได้พี่น้อง บ่เห็นเป็นหยังหรอกเนาะบ่เห็นหัวบ่เห็นไอ้
Hmm? What is?
เนาะ
Hmm.
No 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 stop เปิดหนัง
I don't like the flavor of that chicken.
ไก่
It's not good to me.
ไก่ ไก่อีหยังวะ
I like sweet barbecue flavor.
ชื่อมัน สั่งไก่อิหยังดอกลืมแล้ว หวานหวาน ไก่หวาน แล้วก็ กะเพรากะเพราหมูกรอบ หมูกรอบก็เลี่ยนเลี่ยน อืม ติแน่เถาะ
No, I don't like kapao anymore. I eat it every day for three months.
Different กะเพรา
That?
Yeah.
Mm.
เลี่ยนนะพี่น้องว่ามันมีแต่มัน มันมันจั่งซี้แหมคล้ายว่าเขาเฮ็ดฟ้าวหรือเปล่าแบบ มันบ่ทันได้กรอบนะพี่น้องเห็นบ่ มันบ่ได้กรอบเขาเจ้าก็มาผัดแล้วจั่งซี้นะ
It's just missing the egg.
อืม
It's just missing the egg. What are you watching?
น่ะ
Porno.
เทปวิดีโอ
Right behind you.
เราฮอดไสแล้วเมื่อกี้เพิ่นย้านข้อยขี้ดุย้านเขาเหม็นขี้ข้อยว่าซั้นพี่น้อง ถ้ากันอดบ่ได้สั่งมากินตอนจักทุ่มละตอนนี้เดี๋ยวเบิ่งเวลาก่อนสี่ทุ่มสี่ทุ่มสี่สิบตอนนี้
That was fifty percent oil. Ugh.
อืม
I don't like the flavor of uh, soybean oil. Ugh, yuck.
มีอยู่เดะช้อนซื้อมาไว้อยู่แต่ว่าเก็บไปถิ้มถังขยะหมดพี่น้องเพราะว่าคิดว่าสิบ่กินข้าวแล้วว่ามันดึกแล้วเก็บไปถิ้มถังขยะเหลือแต่จานจานก็เก็บไปถิ้มแล้วไปค้นไปค้นขยะมาแต่ว่าช้อนน่ะไปถิ้มก่อนหน้านี้แล้วบัดทีนี้ก็มันดึกแล้วเนาะมาเบิ่งว่าเขาบ่ได้ให้ช้อนมาแล้วก็เซเว่นก็อยู่ไกลเซเว่นอยู่หน้าปากซอยขี้คร้านย่างไปพี่น้องพ่อใหญ่ใหม่ก็เลยเฮ็ดไอ้ช้อนให้ฉุกเฉินพิเศษกินได้เพิ่นว่าอืมเอาอันนี่ล่ะเอาจานนี่ล่ะตัดจานเป็นช้อนเป็นตาเหลือโตนเนาะเลี่ยนไก่ก็หวาน
Frangs are very picky.
อีหลีอืม
Frangs are very picky.
อืมแม่น
We don't like all. Oh, you got sweet sauce in here.
อยู่วะ
Oh, for you.
เอามาบ่
Chicken.
อืม
I wish I knew it was in there
เนาะ
before you started throwing chicken bones in there. Oh well.
เพราะว่ามันหวานแล้วพี่น้องน้ำจิ้มมันก็แฮ่งสิหวานหวานแรงสงสัยเทน้ำตาลใส่ลวงข้อยว่าสั่งไอ้ LINE MAN น่ะพี่น้องสั่ง LINE MAN บัดทีนี้เขาเจ้าบ่ให้ช้อนมาเดะ บ่ให้ถ้วยให้ช้อนนำมันเถาะแต่แม่นบ่คิดว่าถ้าเราไปกินข้างนอกเราสิกินจั่งใดเนาะพูดถึงว่าน่าสิให้แหน่เดะช้อนพลาสติกถ้วยพลาสติกจั่งซี้เออเขาเจ้าก็คิดบ่คิดว่าเราสิไปกินแบบไปนั่งกินอยู่ อั่น กลางสนามหญ้าไปซั้นนะพี่น้องเนาะในสวน ในสวนหย่อมไปซั้นคิดว่าแต่เราสิซื้อมากินอยู่บ้าน
She throw away all the spoons and forks.
อยู่
It's your fault.
เพราะพี่น้อง
You want a new one?
เนาะขอเลี่ยน อันนี้ก็ไก่กับหวาน อันกะเพราหมูกรอบกะเลี่ยนเพิ่นว่า
Korean?
อืม
It looks kind of like what you made, but maybe it's missing buffalo meat in Ubon when you made that. It, and there's no pieces of dirt or sand in it.
ข้าว ข้าว
Yeah, in Ubon, when you made it, there was uh, dirt, sand pieces. <laughs> You can feel it in the in the cow meat.
อืม
I don't know. They slapped the meat down on the the table outside of it, the dust, you know, from the.
You talk about that for life.
I, I speak so people can hear me. You <laughs> nobody hear you. Whisper.
I know, but neighbor they sleeping.
You just said that. Uh, you said nobody up here.
มีคนพักอยู่ข้างๆนี่พี่น้องก็คิดว่าแต่สิบ่มีคนพักก็เลยเว้าแรงบ่กล้าบ่อยากเว้าแรงย้านเขาอยากไล่เออเพิ่นว่าเธอคือเว้าค่อยอืมเลี่ยนพี่น้องถ้าบ่กินก็เสียดายซื้อมาแพงซื้อกับข้าวสามอย่างห้าร้อยพอดีพี่น้องแพงอีหลีห้าร้อยอีหลีค่ะซื้อสามอย่างถ้าของไอ้ใหม่ไอ้ใหม่ซื้ออิหยังดอกจำบ่ได้ปลาบ่แม่นปลาอิหยังหมูไอ้ใหม่ก็หมูอะหมูอิหยังหมูแห้งๆอะนะโอ้ยขนาดบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อก็ยังบ่แซ่บหมู่เจ้าคิดเบิ่งสู้ตำบักหุ่งบ่ได้ตอนแรกว่าสิสั่งตำบักหุ่งมากินล่ะย้านแบบท้องมันเสียน่ะพี่น้องเพราะว่าใกล้สิเดินทางย้านท้องเสียคือเสียงดังอะ กินข้าวแล้วก็เตรียมตัวแล้วพี่น้อง แต่ของก็เก็บเกือบหมดแล้ว สิออกจากห้องนี้เช็คเอาท์อยู่ประมาณตีหนึ่ง ตีหนึ่ง ตีสอง สุวรรณภูมิอยู่บ่ไกลแต่ว่าต้องฟ้าวไปพี่น้อง มันมันบ่อุ่นใจอะนะ เพราะว่าต้องไปตรวจโควิดก่อนอยู่สนามบินน่ะ บ่อุ่นใจเพราะว่าจักผลสิออกมาเป็นจั่งใด หรือว่าคนก็อาจจะหลายจั่งซี้ เราต้องไปก่อนเนิ่นเนิ่น เราไปท่าดีกว่าแบบว่าเราเฮ็ดอิหยังฟ้าวฟ้าวเนาะ ข้อยคิดแบบนี้ ไปท่าอยู่พู้นดีกว่า ถ้าเกิดว่าเราไปแล้วแถวต่อยาวเหยียด หรือว่าเป็นอิหยังขึ้นมาจั่งซี้ มันสิยากอะพี่น้อง ก็เลยอยากไปท่าดีกว่า กำหนดขึ้นเครื่องก็แปดโมงค่ะ แปดโมงครึ่ง บ่อยากสิพาก เมื่อยหยังดอก เมื่อยนั่งเครื่องพี่น้อง มันไกล ใช้มือเดะบัดนี้ หมู่เจ้าสิแนมบ่เห็นดอก ว่าโทรศัพท์มัน มันบ่เห็นเนาะ บ่เห็นอิหยังมันเทิน เทินจั่งซี้เนาะ นั่งเครื่องทั้งหมดน่ะ สิบแปดชั่วโมงพี่น้อง เฉพาะนั่งเครื่องเดะ หรือว่าไปต่อ ไปต่อ ไปต่อเครื่องอยู่นาริตะ นาริตะไปดัลลัส ดัลลัสไปไทเลอร์พี่น้อง สาม สองต่อ รอบนี้ไปสองต่อ เพราะว่ามันบ่ได้เข้า อ่า ลอสแองเจลิส ข้อยไปรอบ รอบที่แล้วนี่ที่ข้อยเดินทางผู้เดียวข้อยอะ ไปรอบครั้งแรกข้อยน่ะ ข้อยต่อสามต่อพี่น้อง ไปต่อเครื่องอยู่ เอ่อ ต้องไป อั่น สนามบินลอส ลอสแองเจลิสนะ ไปตม.อยู่นั่นนะ ต้องผ่านตม.อยู่นั่น แต่รอบนี้ไปฮอดดัลลัสเลยพี่น้อง ก็ไป ไปผ่านตม.อยู่ดัลลัส โอ้ยพี่น้อง เนี่ยมันนะ เลี่ยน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  เศร้าดอก ว่าสิเอาไปถิ่มพ่อใหญ่นี่มาพอดี ต้องเอาไปถิ่มตอนเลาบ่อยู่ เลาสิมักจ่มให้ข้อยพี่น้อง ข้อยกินของบ่เบิด เลาสิจ่มว่าสั่งมากินบ่หมด ของลาวนี่สิกินหมดเกลี้ยงเลยเดะ เขาสิเป็นจั่งซี้ ประเพณีเขา แบบว่าสั่งอิหยังมาเนี่ย ต้องกินให้มันหมด แบบว่าอิ่มแล้วก็ฝืนกินมันหมดนะพี่น้อง อีหลี สำหรับเลาเดะ ถ้าสำหรับคนอื่นนี่ข้อยบ่รู้
This is a weird movie.
เวลาข่อยซื้ออิหยังมาข่อยอยู่นำเลาน่ะข่อยสิเสี่ยงเอาตั่ว เวลาข่อยกินบ่หมดเวลามันเหลือหลายหลายจั่งซี้เสี่ยงเวลาแบบว่าจะไปถิ้มหั้นนะข่อยสิเสี่ยงเลาข่อยรำคาญเลาจ่มว่าซื้อมาเสียเงินกินบ่หมดเลาว่าจั่งซี้
Are you on uh, TikTok or? Huh?
TikTok <laughs>
Just recording another video? I think your phone's gonna blow up soon. No more room.
แค่นี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิไปไลฟ์สดต่อในไปไสบ่ใน TikTok เนาะจ้ะมาพ้อกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวมาพ้อกันคลิปหน้ากะอยู่สนามบินพู้นล่ะเนาะจ้ะ ไปแล้วค่ะ